ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับผมนะครับ OTTO Used Car นะครับก็วันนี้มี รถมานำเสนอนะครับ เป็นรถที่ ปี สองพัน นะครับเขาใช้กันนะครับเป็น รถยุค เก้าสิบ นะครับตัวนี้เป็น เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel เครื่อง สองพันแปด นะครับ ตัวนี้ กระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นเพลงไม่มีฟังนะครับ รถคันนี้ขายตามสภาพนะครับผม อาการ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับราคาคันนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ ไปหาที่ไหนนะครับ <laughs> รถ แคป เครื่อง สองพันแปด รถปี สองพัน นะครับ ราคาหาที่ไหน สี่หมื่นเก้าพัน ไม่มีนะครับก็อาการก็คือเครื่องนะครับเร่งรอบไม่เกิน สามพัน นะครับ เร่งได้ไม่เกิน สามพัน นะครับอันนี้ต้อง ศึกษากันเอาเองนะครับแต่ว่ารถไม่ไอไม่ดันน้ำไม่ดันนะครับ ก็ไปศึกษากันเอาเองครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ มาดูที่ชุดหน้าครับหน้านี่ฝากระโปรงฝากระโปรงแต่งครับ ฝากระโปรงแต่งระบายความร้อนนะครับ เป็นเดิมเจาะนะครับผมก็ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรครับ นี่นะครับ นี่นะครับเครื่องฝากระโปรง ก็ ร่องรอยก็เดิมนะครับไม่ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนดูหน้านะครับหน้าตา เดิมปกตินะครับ เดิมปกติครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไดชาร์จใหม่นะครับเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมานะครับดูนะครับ นี่นะครับรถคันนี้ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพใครรับได้ค่อยเอาครับ นี่นะครับเครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ ครับผม สองพันแปด ไม่มีเทอร์โบ นี่นะครับ เดิมนะครับเดิมไม่มีชนซอกเดิมทั้งหมดนะครับปิดครับ นะครับ ไฟหน้าสแตนลีย์สองดวงเดิมนะครับ ก็รถเป็นรถจังหวัดอุดรธานีนะครับแคสซีสวย แคสซีสวยนะครับคันนี้ สีนี่บางเฉียบ ป้องๆครับ ยอดครับ สีเดิมไม่ไม่เดิมเท่าไหร่นะครับสีน่าจะ เคยอาบน้ำมาบ้าง แต่ก็ตามซอกในก็เดิมนะครับ มาดูนี่ครับ ประตูนะครับมาดูเม็ดอาร์คครับ นี่ครับ อาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับนี่นะครับ อาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับผม รถรถโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ ครับเป็นโฟวินแต่ว่าโฟวินเจ้าของถอดเพลาข้างออกนะครับเพลาข้างกับเพลากลางออกนะครับ ก็สีข้างก็โอเค นะครับภายในมีเบาะ ดูภายในก่อนครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทั้งสองบานนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้แล้วก็ เบาะมีเบาะขาดนะครับข้างหลังสวยครับเบาะหลังสวยตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ นี่นะครับ
เกียร์โฟนะครับ
เกียร์โฟ มีนะครับแต่ว่าตีเป็นขับสองครับเพราะว่าเพลาข้างไม่มีครับ มีแค่หัวกระโหลกหน้าเดี๋ยวก้มให้ดูครับ ภายในประมาณนี้นะครับผมราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม
ไม่เท่าไหร่ครับไม่ไม่ไม่
ไม่อยู่แสนเก้านะครับ
ไม่แสนเก้านะครับ
ไม่รู้ว่า แท้ไม่แท้นะครับขายตามสภาพนะครับ นี่นะครับสีก็ประมาณนี้ ตำหนินะครับจะอยู่แถวนี้นะครับ ด้านแถบหลังนะครับมีการ ใช้งานมา ก็
แทนแทนแทน
มีฝาฝานี้น่าจะมีเปลี่ยนเลยนะครับไม่ไม่ต้องไป ยึดติดกับมัน ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีนี่จ้าบครับราคานี้
แต่ถ้าซีเรียสเรื่องสีแล้วแต่ก็บางนะครับ
ผมตลาดขายอยู่แสนสองแสนสาม มีนะครับแสนสองแสนสาม มีช่องเก็บงาน
ถ้ารถพร้อมใช้นะ
มีช่องเก็บงานอีกเจ็ดแปดหมื่นครับ ใครสนใจก็ลองลองลองดูได้ครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปเครื่องนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ รีวิวเครื่องนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องไอนะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำก็ไม่ดำนะครับ ปกตินะครับแต่ว่า ตำหนิคือ เครื่องเร่งได้ไม่เกิน สามพัน นะครับ เร่งได้อยู่ประมาณ สามพัน รอบนะครับผมประมาณนี้ครับ นี่นะครับเกียร์โฟเข้านะครับปกติ สีสันพอดูได้ครับรถไม่มีชนนะครับ ก็ไปไล่เก็บเครื่องนิดหน่อยครับ ไปไปต่อได้นะครับ เอามาเลยครับภาษีหกสองครับเล่มโอน เล่มโอนครบนะครับภาษีหกสอง เดือนตุลาคม ประมาณนี้ครับ รอบคันหน้าเดิมท้ายเดิม นะครับแอร์เย็น เอาเลยครับ ครับผม ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีบริการส่งทั่วไทยขายตามสภาพนะครับ อาการรถก็คือย้ำอีกทีนะครับ อ่าเร่งรอบไม่เกิน สามพัน นะครับ มีแค่นั้นนะครับ เกียร์เข้าปกติแล้วก็มีเบรกนะครับ รถมันเป็นรถจอดนานนะครับ มีเบรกลึกต้องไปไล่เบรกนะครับ ไล่เบรกก็นอกนั้นก็ปกติครับ แอร์เย็นนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับ น้ำไม่ดันแล้วก็ เครื่องไม่มีไอตรงก้านดึงนะครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ ในคลิปโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดได้ เก้าร้อย นะครับ ครับผม <laughs> ก็สำหรับคันนี้ก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับผม ภาษี หกสอง เล่มชุดโอนครบนะครับ เล่มชุดโอนครบ ครับผม ขอบคุณครับ